ด้วยบุญญาแผ่ปกพสกราช พระอัจฉริยะสามารถหาเปรียบไหน พระบารมีประชาซ้องเฉลิมวัย ทรงพระเจริญยิ่งยืนไกลชั่วนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าทีมงานรายการตี๋อ้วนชวนหิวและบริษัทดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย เนื่องในวโรกาสพิเศษที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงมีพระชนมายุครบ 85 พรรษา ข้าพระพุทธเจ้าในนามบริษัทดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์และทีมงานรายการตี๋อ้วนชวนหิว ขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะครับและในโอกาสนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ร่วมกันทำดีถวายพ่อหลวงนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับวันนี้ครับผมจะพาผู้โชคดีท่านหนึ่งนะครับเป็นคุณพ่อไปเที่ยวแล้วก็ทานอาหารอร่อยๆในช่วงทัวร์ลงพุงนะครับเอาละครับคุณผู้ชมได้เวลาชวนหิวกันแล้วครับ ผมมาตามจดหมายที่เขียนเข้าไปเลยเนี่ยใช่แล้วครับบ้านหลังนี้โอ้โหนี่ทำแผนที่มาเป๊ะเลยนะครับแล้วจดหมายเนี่ยก็สั้นนิดเดียวดูสิครับคุณรัตติการเสนอเมนูผัดคะน้าหมูกรอบหวังว่าจะรับคำติชมจากคุณตี๋อ้วน <laughs> อย่างราชการนะฮะแต่ว่าที่ถูกต้องก็คือถ่ายรูปมาด้วยเป๊ะเลยแบบนี้เดี๋ยวเข้าไปเจอตัวเลยครับ 2,000 ธรรมโชครับ ช่วง 2,000 ธรรมโชกับเวิลด์แก๊ส เทียบหน้าดูก่อนนี่พี่รัตติการตัวจริงใช่ไหม
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะฮะเขียนเข้าไปในรายการของเราโอ้โหให้แผนที่มาเป๊ะเลยจดหมายสั้นนิดเดียวเอง
สวัสดีค่ะ ค่ะ
<laughs> ทำอะไรนะฮะ
คะน้าหมูกรอบค่ะ
คะน้าหมูกรอบรอนานไหม
นานค่ะ
นานจนหมูจะไม่กรอบอยู่แล้วไม่มาสักทีนะฮะวันนี้มาแล้วเดี๋ยวทำให้ดูหน่อยนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วครับคะน้าหมูกรอบ หอมไป3บ้าน8บ้านเลยนะฮะวันนี้เราก็มอบให้เลยนะครับจาก World Gas แต่ก่อนจะมอบนะคุณผู้ชมครับสมัครเข้ามาได้นะครับตามช่องทางต่างๆตรงนี้นะฮะแล้วก็มาทำแบบนี้นะครับเมนูอะไรก็ได้เสร็จแล้วรับไปเลย 2,000 บาทจาก World Gas มอบให้เลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชิมหน่อยนะ หมูกรอบ สนับสนุนโดยแก๊สหมดกดสั่ง World Gas นะครับ ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยแก๊สหมดกดสั่ง World Gas นะครับ สวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ตี
เข้ามานี่โอ้โหสไตล์การตกแต่งร้านแบบนี้เขาเรียกว่าตกแต่งแบบไหนฮะ
ตกแต่งแบบชิโนโปรตุกีสค่ะ
แต่ต้องถามนิดนึงว่าแล้ววัตถุดิบเห็นเขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้ซื้อจากกรุงเทพ
ค่ะ ใช่ค่ะส่งมาทาง cargo ค่ะอาทิตย์ละ 3 ครั้งก็คือของก็จะสดใหม่ตลอด
อ๋อ อ๋อ ถ้าเกิดเข้ามาร้านภูเก็ตทาวน์เนี่ยมีอาหารอะไรแนะนำบ้างครับ
ค่ะ จานโปรดของที่นี่ก็คือขนมจีนน้ำยาปูค่ะ
แล้วมีอะไรที่แบบไม่ยั้งแบบรสชาติดั้งเดิมเลย
ไม่ยั้งน้ำพริกกะปิกุ้งสดแกงไตปลาก็
แต่ที่นู่นเขาเรียกว่าอะไรนะฮะน้ำพริกกะปิกุ้งสด
จัด น้ำพริกขยำ
แล้วคนใต้แรงไงครับ
น้ำชุบย่ำค่ะก็มีผัดหมี่ฮกเกี้ยนค่ะก็คือหรือว่าหมี่สปัมหมี่ต้นโพที่เขาพูดกันค่ะ
ใบเหลียงก็มีใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ใบเหลียงผัดไข่นี่ต้องมีแน่นอน
มีผัดไข่แล้วก็ใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสดก็ได้
อีกอันนึงชื่อน่ารักมากเลยหมูฮ้องฮ้องอะไรอย่างกับเจ้า
อืม
<laughs> จริงๆมันคืออะไรครับ
ว่าไม่ใช่แล้วแค่ <laughs> ไม่ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ไม่ใช่แล้วทางใต้คืออะไรครับหมูฮ้อง
ก็คือเหมือนหมูพะโล้
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมถามเรื่องราคานิดนึงบางคนอยากจะมาชิมบอกอุ้ยตายภูเก็ตทาวน์มาจากภูเก็ตแล้วมาอยู่ทองหล่อซอย6เนี่ยปากซอยเลย
ค่ะ <laughs> ไม่แพงหรอกค่ะ ดูเหมือนโหดใช่ไหมคะไม่ค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ฮะ
เริ่มต้นที่95บาทเป็นจานเดียวง่ายๆแล้วก็จนถึงไซส์ปลาค่ะตามน้ำหนัก
น่าเห็นไหม ครับ ครับ
ถ้าตัวใหญ่หน่อยขนาดนี้ก็450อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่แพงนะหนูว่าไม่แพงเพราะว่าคอนเซปต์ก็คือเหมือนกับว่าอาหารไม่แพงมากแล้วก็เหมือนทานได้ทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แพงเก็ต อาหารมาครบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมสั่งมาเป็นเพียงตัวอย่างแต่จริงๆเนี่ยมีเมนูอีกเยอะเลยนะอีกหลายสิบอย่างเอานี่ดีกว่านี่ครับมีสปัมหรือมีฮกเกี้ยนที่ใครไปภูเก็ตภาคใต้ต้องนึกถึงฮะมีไข่แดงปั๊บโอ้โหเจาะละลาดมันดูเหมือนราเมงเลยนะเป็นราเมงบ้านเราแหละ มาดูอันนี้ดีกว่านี่คุณผู้ชมขนมจีนน้ำยาปูอันนี้ใครไปภาคใต้ก็ต้องกินนะเขาก็จะเอาเนื้อปูเนี่ยเห็นไหมเนื้อปูลงไปแล้วก็ราดลงบนขนมจีนครับ ไม่เผ็ดเท่าภาคใต้นะรสชาติเขากำลังดีอีกอันนึงเนี่ยมันต้องกินพร้อมข้าวคุณผู้ชมผมไม่รู้นะผมอยู่นะผมชอบกินน้ำพริกขยำเนี่ยนะแก้มกับผักตามใจชอบเช่นแตงกวาก็ได้แต่ว่าจะให้อร่อยนะมันต้องใส่หมูฮ้องลงไปนิดนึงแล้วเราก็กินน้ำพริกคู่กับหมูฮ้อง ใบเหลียงครับร้านนี้ก็พิเศษนะใส่กุ้งแห้งเลยปกติผมไม่ค่อยเจอนะ เสร็จแล้วก็มากินด้วยปลาสายจริงๆกินได้ทั้งตัวนะ เอางี้ละกันคุณผู้ชมอยากจะกินใช่ไหมเดี๋ยวไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ตี๋อ้วนชวนหิวนี่โชว์กันเห็น5ใบครับใบละ500เดี๋ยวไปเล่นเกมกันนะฮะจำข้อมูลร้านนี้ไว้ให้ดีๆเราไปเล่นเกมกันในแฟนเพจ Facebook แล้วรับไปฟรีๆเลยนะครับนี่มาทานเลยภูเก็ตทาวน์ยินดีต้อนรับนะครับเปิดกี่โมงนะครับ
เปิด 10 โมงครึ่งถึง4 ทุ่มค่ะ
ไม่มีวันหยุด
ไม่หยุดค่ะ
ไม่หยุดเลยนะฮะเปิดทุกวันคุณผู้ชมมาได้เลยนะครับดูรายการจบก็มาลองมาชิมดูนะครับวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็เวิร์แก๊สนะครับแล้วก็มีแก๊สบรรจุ15กิโลจากเวิร์แก๊สมอบให้อีก1ถังไว้ทำอาหารอร่อยๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปกติสั่งแก๊สร้านไหนครับ
ประเสริฐดีแก๊สค่ะ
ประเสริฐดีแก๊สเดี๋ยวเราไปมอบโชคกันเลยครับร้านภูเก็ตทาวน์นะครับบอกว่าสั่งแก๊สร้านประเสริฐดีนะครับเราก็เลยมามอบให้นะครับเอกมัย30นะครับประเสริฐดีรับจากเวิร์แก๊สไป 1,000 บาทนะครับ ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120รับทันที 1,000 บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดย น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้ เครื่องทำน้ำอุ่นและเตาแก๊สลัคกี้เฟม น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น ช่วงแจกเป็นล้านโชควิ่งชนคนโอมโบตันปี 56 สวัสดีน้องออน โอ้โห นี่มาสุขเกษมเภสัชแถวสุขสวัสดิ์นี่รู้สึกสุขสุขเหลือเกิน ได้ข่าวว่าน้องออนเนี่ยจะแนะนำอาหารอร่อยให้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ เดี๋ยวออนจะแนะนำให้ไปทานร้านก๋วยเตี๋ยวปลาเจ้าอร่อยค่ะ
โอ้ดีถ้างั้นเดี๋ยวไปกันเลย
แต่ก่อนไปอ่ะรับมุกออนให้ทันก่อนนะคะ
แสดงว่าดูรายการถามมาเลย
อะไรเอ่ย มันมากับความมืด
<laughs> พี่กระสือแม่นาคแดกคิวล่า
ไม่ใช่
อ้าวแล้วอะไรอ่ะ
ก็มันมืดมืดนะคะมืดจนมองไม่เห็นน่ะ
เลยไม่รู้ว่าอะไรเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้างั้นไม่เป็นไรเนี่ยอ่ะเอาผลิตภัณฑ์โบตันไป
ขอบคุณค่ะ
จะได้สดใสสว่างไปก๋วยเตี๋ยวปลานี่บอกตลาดเปิดไฟด้วยนะไม่ต้องมืดมืด อร่อยไหมอ่ะ ได้ก่อนด้วยนะฮะของผมยังไม่มานะครับแต่ขอบคุณมากแนะนำมาร้านในเป๋ลูกชิ้นปลานะครับอยู่หน้าตลาดบางประกอบนะครับและตอนนี้นะครับในระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวแจกเป็นล้านโชควิ่งชนคนอมโบตันปี 56 นะครับแจกซูซูกิสแมัชนะครับแล้วก็ทองคำและรางวัลอื่นๆอีกเพียบเลยเดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกนะครับในระหว่างรอเนี่ยผมก็ขออมโบตันรอไปก่อน เวลาพูดกับน้องออนจะได้ <laughs> สนับสนุนโดยแจกเป็นล้านโชควิ่งชนคนอมโบตันปี 56